เคาะแล้วประชาธิปัตย์มีมติงดออกเสียงโหวตเศรษฐานั่งนายกคนที่ 30 ก็นะครับทางฝั่งพรรคประชาธิปัตย์ก็มีการเคลื่อนไหวหลังจากที่ทางพรรคเพื่อไทยก็ได้นะครับออกมาแถลงข่าวจับมือจัดตั้งรัฐบาล 11 พรรคโดยไม่มีพรรคประชาธิปัตย์ร่วมด้วยซึ่งแน่นอนครับเมื่อไม่มีพรรคประชาธิปัตย์ร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับพรรคประชาธิปัตย์ก็ต้องไปเป็นฝ่ายค้านซึ่งแน่นอนครับการไปเป็นฝ่ายค้านก็คงจะไม่ได้เหลือบ่าฝ่าแรงสำหรับพรรคประชาธิปัตย์เองซึ่งแน่นอนครับว่าจากข้อมูลจากข่าวที่ออกมาทั้งหมดพรรคประชาธิปัตย์เองนะก็มีท่าทีที่จะไม่ร่วมรัฐบาลอยู่แล้วก็มีแค่บางส่วนอยากร่วมบางส่วนไม่อยากร่วมซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อตกลงกันไม่ได้ผลประโยชน์ไม่ลงตัวการร่วมรัฐบาลก็คงจะเกิดขึ้นไม่ได้เมื่อเกิดขึ้นไม่ได้นะครับพรรคประชาธิปัตย์ก็ต้องไปอยู่เป็นฝ่ายค้านแต่ผมเชื่อว่าวันนี้ถ้าประชาธิปัตย์อยากกลับมาในสนามเลือกตั้งนะครับอยากทวงบัลลังก์ของตัวเองกลับคืนมานะครับการเป็น พรรค ที่เป็นฝ่ายค้านแล้วทำงานในหน้าที่ฝ่ายค้านให้เห็นประจักษ์ว่าวันนี้นะครับ พรรคประชาธิปัตย์กลับมาเป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยสมบูรณ์แบบกลับมาอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยทำเพื่อประเทศชาติและทำเพื่อประชาชนผมเชื่อว่าวันนี้พรรคประชาธิปัตย์จะกลับมาได้แต่ถ้าวันนี้พรรคประชาธิปัตย์ยังไม่ได้ทำให้ประชาชนเห็นหรือยังทำแบบเดิมๆที่ผ่านมาก็บอกได้เลยครับว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็อาจจะลดทอนอำนาจตัวเองหรือลดทอนสสหรือลดทอนกำลังของตัวเองไปเรื่อยๆจากที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าภาวะของพรรคประชาธิปัตย์ต้องยอมรับว่าตอนนี้ถดถอยลงมาเรื่อยๆและแทบจะเป็นพรรคที่สูญพันธุ์เลยก็ได้นะครับเพราะตอนนี้อยู่ที่ในจุดต่ำสุดได้เพียงแค่25เสียงเท่านั้นและสมัยหน้าไม่แน่ใจว่าพรรคประชาธิปัตย์จะกลับมาอีกได้หรือเปล่าจะได้เกิน30ที่นั่งขึ้นไปหรือเปล่าเอาแค่นี้ให้ได้ก่อนแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็มีความเคลื่อนไหวออกมาแบบนี้ครับเคาะแล้วประชาธิปัตย์มีมตินะครับงดออกเสียงโหวตเศรษฐานั่งนายกรัฐมนตรีคนที่30ชวนหลีกภัยนำทัพสสเข้าร่วมประชุมพร้อมหน้าก่อนประชาธิปัตย์มีมติงดออกเสียงโหวตเศรษฐาทวีสินนั่งนายกรัฐมนตรีคนที่30เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 256 เวลา 16:30 น.ที่พรรคประชาธิปัตย์นางสาวสุณัชชาโรสถาพรพิพัฒน์โฆษกที่ประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสสจังหวัดตรังพรรคประชาธิปัตย์แถลงผลการประชุมสสว่าวันนี้ที่ประชุมมีสสของพรรคเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมหน้ากันโดยเฉพาะท่านชวนหลีกภัยท่านบัญญัติบรรทัดฐานท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รักษาการหัวหน้าพรรครวมไปจนถึงนายเดชอิศขาวทองรักษาการรองหัวหน้าพรรค สำหรับการประชุมในวันนี้ได้พิจารณาวาระการประชุมสมาชิกนะครับสภาผู้แทนราษฎรที่จะมีขึ้นในวันที่ 23 สิงหาถึงวันที่ 24 สิงหาคมจากนั้นจะมีการประชุมนำโดยนายประมวลนะครับพงษ์นะครับถาวรเดชนะครับประธานสสของพรรคได้เสนอที่ประชุมพิจารณาเรื่องที่จะมีการประชุมร่วมรัฐสภาในวัน พรุ่งนี้ 22 สิงหาคมซึ่งจะมีการประชุมเพื่อเลือกนะครับบุคคลที่เหมาะสมมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยที่ประชุมสสพรรคประชาธิปัตย์ได้ถกเถียงกันในประเด็นดังกล่าวร่วม 2 ชั่วโมงและที่ประชุมได้รับทราบการแถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาลที่รัฐสภาโดยมีการรวมนะครับ 11 พรรคการเมืองได้เสียง 314 เสียงมีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและมีการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีชื่อนายเศรษฐาทวีสินในวันพรุ่งนี้ทำให้ที่ประชุมสสของพรรคได้มีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางในประเด็นดังกล่าวนางสาวสุณัชชายืนยันว่าแม้ที่ประชุมจะมีความเห็นต่างแต่ไม่แตกแยกสำหรับการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้พรรคประชาธิปัตย์มีมติงดออกเสียง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพรรคประชาธิปัตย์มีสส25 คนและเป็นสมาชิกรัฐสภาต้องโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศในวันพรุ่งนี้ 22 สิงหาคม 256 ก็ต้องบอกนะครับก็เป็นมตินะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับเหมือนกับว่าพรรคเพื่อไทยยังเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเพราะพรรคเพื่อไทยมี 141 เสียงแต่บอกเลยครับความรู้สึกของประชาชนพรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นแกนนำครับพรรคเพื่อไทยไปเป็นนั่งร้านไปเป็นหุ่นเชิดไปเป็นนะครับไปอยู่ใต้อุ้งตีนของเผด็จการรัฐประหารไปทำตามคำสั่งเผด็จการรัฐประหารเพื่อให้ตัวเองได้ไปเป็นรัฐบาลเท่านั้นแต่มันดูให้มันสวยหรูดูออกมาให้ประชาชนรู้สึกชื่นชมประชาชนชื่นชอบสักนิดนึงนะครับว่าพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมันคือเพื่อไทยการละครนั่นเองมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ